สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็วันนี้พากันมา กู้หอยดักบึกกันอีกแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้นานพอสมควร วันนี้ก็ หายมีเวลาครับ ก็ชวนมากู้ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมกัน จะได้หรือเปล่า มาลุ้นมาชมกัน ไปครับ นี่ ได้อีกแล้วนะครับ นี่ ก็ นี่สามตัวแล้วนะครับ มาแล้วมาดูลุ้นกันต่อ ไม่มี มาอีกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ โอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้ ต่อเนื่องครับ ไม่ออก
รู้เลยนะ
โอ้ย ตัวนี้ตัวตัวบิ๊กเลย big size ครับ ไปไปดูกันต่อ จะมีอีกไหม มาแล้วครับ นี่ ใหญ่แล้ว อืม ไม่มี นี่ตัวนี้ไซส์เล็กหน่อย ไซส์ย่อมๆลงมาครับผม สงสัยจะหมดตัว
หมดแล้ว กินจนออกอะ
มาดูตัวนี้กัน นี่ อยู่ด้านในเลย มาแล้ว โอ้ นี่อ้าวหลุดไหน อุ๊ย เลยครับผม เนี่ยมีมีมี เอ้
ติดได้
ออกยากตัวนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกแล้ว นี่ ออกจนได้ครับ
ติด
นี่ตัวเริ่มห่างนะครับ ตัวนี้ก็สาวมาไกลแล้วนะครับ มีเปล่า ฟาวนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับธงอยู่ด้านหน้าเออนี่ ตัวเล็ก เหลือไม่กี่ลูกแล้วมาลุ้นกันครับผม ไม่มี นี่ มา อืม ปิกเลยตัวนี้ หมดไปแล้ว ยุงนอกหนึ่งตัว นี่ แล้ว หมดแล้วครับผม นี่เลย
งาน
ผลงานก็ เกือบยี่สิบตัวได้นะครับ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เกินนะ
นะครับมือใหญ่
ตัว ตาม